จะจุดไฟครับไฟแช็กที่บ้านไม่มีไปเจอตัวแก๊สหมดมา ขี้เกียจไปซื้อครับจุดครั้งเดียวแป๊บเดียว ก็ ให้หาสำลีนะครับมายีออกมาดึงออกนะครับให้มันเป็นฝอยเยอะๆเนี่ย ดึงดึงดึง แล้วก็ที่เตาก็เตรียมเตรียมไม้เตรียมฟืนครับ ผมก็เตรียมทิชชู่ใส่น้ำมันไว้ด้วยนะครับ แล้วก็เอาไปแช็กนะครับ เนี่ยครับ จุดจุดจุดใกล้ๆที่มันเป็นขนๆเล็กๆครับ ทำแบบนี้ผมก็คิดถึง คนแก่สมัยก่อนมากเลยครับ ใช้นุ่นใช้สำลีจุด <laughs> นี่ครับติดแล้ว ก็เอาทิชชู่ที่ชุบน้ำมันนะครับ ไปล่อมันแล้วก็ฟืน ล่ออีกทีหนึ่ง นะครับ ก็ถ้าเกิดมันฉุกเฉินนะครับไม่มีจริงๆใช้ได้ครับ ประมาณนี้ครับคลิปนี้สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย